โอ้ นึกว่าต้นมันได้ทำอะไรอยู่แล้ว อ่า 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอออะไรอะไร เอาก็ไปเปิดเอาก็ไปเอามาจบมานั้นเลย เอ้ย เราลั่งไปแล้วเราลั่งไปแล้ว อย่างกระดิ่งไหม อย่างกระดิ่งไหมเพื่อน
โอ้ลุกแล้วมึงนุ่ม
เอออย่างกระดิ่งไหม กระดิ่ง
นั่นนู่นเดี๋ยวน้ำ
เออก็ผมบันออกแกอย่าไก่ก้าวกัน
ถึงดำอยู่เลยนู่นดิ
เออ
เสียว
ตอนนี้อาจารย์โบที่จะเรียกครับ อาจารย์โบ เดี๋ยวน้องๆเอาตาดิ่งมาแต่เดี๋ยวตู้บอก ไอ้ก๊อฟเลย เลยตอนนี้ไม่แก่ปลื้อนี่นะ
ฮะ
จานนี้ใหญ่ปลื้อนี่เลย
เออถามนู่นไม่ยุก ไปเนี่ยแต่ก็นี่
ฮะ
ไปเนี่ย
ไปแนว
ไปแล้วนะ
อันนั้นไม่อยากจะเกิดกันจน คิดเดียวนี่เลยนะตอนนั้น มันลื่นนี่มันลื่น
เออมันลื่นนะ
โอ้โห ยิบมือ
โอ้
ยิบมือยิบมือ
มันลื่นนะผมยกไปยกมา
เออมันลื่นนี่ มันไม่ใหญ่นั่นนี่เลย
แมงโบเข้าไปเลย
แมงโบก็ไปแล้ว
เออ
อะไรอะ กันนอนตึงมาที่มือ
เจ็บเลย
โอ้เหลือดอกด้วยเหรอ ในตัวด้วยเหลือดอก
แมงโบ
แมงแมงโบ อาจารย์โบเราจักแมงโบไปวะ
นี่อะไรนี่เยี่ยมนี่
โอ้เรียกมันเด้อ มึงไปเลี่ยมเลยกันนั่น โอ้เหลือดอกเลยอย่างนี้ ล้างน้ำก่อนเดียน เอามือล้างน้ำก่อนที่ตอน อย่ารกไปไหนอยู่ตามนี้ เอายานุตามาเดี๋ยวกูเจอมา ยากรีมัน มึงอยู่เปลือแม่มาจัดโบอย่าลงไป ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเก่งเหรอ มึงแต่ในหนังนี่ไม่บอกอาจารย์โบเลยว่าอย่าลงไป อาจารย์โบจริงแล้ว มิดรอเลยอาจารย์โบ ดินดินจนมิด โอ้ นี่รอยเบิ้ลเนี่ยแหละดินนะลูกโอ้ นู่นแหละดินตัวควันต่อ <laughs> ดำไปแล้ว โอ้ อาจารย์โบ มาเลยนะจ้าเลยนู่ รอยอัดจะได้ควันนะต่อนะดินดำไปแล้วอย่างนี้ กี่กระบอก รอยจริงอาจารย์โบ นะทีหลังอย่าตัดในหนังเลยว่าอาจารย์โบกันเลยว่าลงไม่ได้อาจารย์เลยตรงนี้ รอยอาจารย์ปูฮัดเลยดำมาแล้วตรงนั้นดิน กวนต่อไป อ่านวันนี้ต้องไว้ใจพวกเราครับ ช็อตเด็ดเราจะได้อยู่อัน
นะ บ้านบ้างอยู่นะ
นี่
อ๋อ ตานี่
จำไม่ได้
ติดต่อติดต่อ
อันนี้นะ
อุโม อยู่นรา
อ๋อ
รากลงไปบน
นาโกนาโก
นาโก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนั้นก็ไปนั่นไงไปวางท่อ หน้าโรงพักตันยง
โรงพักไหนเลย
โรงพักตันยงไง
ตันยงที่ทางไปตำหนักทักษิณนั่นเหรอ
อ่าใช่ใช่หน้าทักษิณเลยหน้าสำนักเลย
เราจะพูดอิสลามก็ลืมหมดแล้วเจ็ดปีแล้วเรามาอยู่นี่
ภาษาไทยก็จะพูดไม่ได้อยู่นี่
พูดไปได้อยู่
ไอ้นี่แหละคนหนึ่งมันได้เมียที่ อีเซา
อ๋อ
มันได้มันเป็นคนนาราแหละมันว่าโอ้
อืม
พอดีบางมาพอได้คุยบ้างมันว่า
อ๋อ
มันลืมหลายหลายคำแล้ว
หลายคำลืมจริงไงลืมมา
อืม
<laughs> มันได้แค่สองสามคำแล้วเดี๋ยวนี้
อยู่นี่นาน
เออมันมันมัน
มันว่าได้เมียตรงนี้
มัน
ๆแล้วไอ้นั้นของตักใบกันอยู่ทาก็มาทำอยู่ที่นี่ด้วยเบอ
ใช่ใช่
ลากอาจารย์ปู่คนครับ นี่ก็ลังวะ แล้วก็ลังใหญ่ยังหมดนะ ยังไม่วะ อืมแล้วก็ลังก็อ้อยอยู่นู้ มาครับรถ หลักหน้าตรงหลักต้อย ก็ลังไม่มีกันกันนี่ หลักรถอาจารย์ปู่ก่อน อีกเดียวนี่ก็มัน ติดอยู่รอเดียว เดี๋ยวถ้าว่ามันโดนมันต้องเลี้ยวเลี้ยววัวมานี่เม็ดเลยรถ บอกให้มันยี่โลมานี่เม็ดเลย
ฮะ
บอกให้มันยี่โลมานี่เม็ดเลย
มาได้มานี่
เออ มันไม่มันไม่ตานเลยต่อเดี๋ยว อืม ได้จัดบูได้ <laughs> ชมอีกแล้วโอ้ชมหลดนักอย่างไหนหลักขึ้นไม้กันหนู
แล้วแล้ว ยิงเตะรับก่อนนะ เตะได้ไหมอยู่นั่น
อืม
เตะได้ไหม
รอบนี้จมหลดนักหนูคุยหลักขึ้นไม้หนู โอ้ใช่พี่วะถึงงั้น เป็นไร โอ้อาจารย์โบมาเลยได้จอได้
ฮะ
<laughs> ปนี้เลยเหรอ
ฮะ
ปนี้เลยเหรอ
เออเขาเมาหมดนะวะ
ขมเมาเหรอ
มันไหม
เออมึงต้องอัดไอ้หมากเลยรถตีนี้อัดไอ้กระเมามันออก
พวกหมอกเลยเนาะ
เวลาว่างๆไม่ทำไรนัดอย่างนี้ก็เดินคอก็ก็เดินคอตามโตแล้วก็อัด พอกดเด็ดก็อัดเลยอัดรถ
ผมว่าควันไอ้นี่ดินนี่
บันนี้เลยฮัลโหล <laughs> นี่อย่างนี้ถึงแล้วไปถึงนู้นก็ได้นี่ ก้าวไปกันไหนนู้นก็ได้
เดี๋ยวแกนี่ข่าวนี้วะ
เดี๋ยวมึงอย่างนี้ถึงแล้วมึงไปยกไปไหนนู้นดีวะ
แห้งนะ
อ่ะคิดเดียวเร็วนี่ กูเต็มลำนู้ นี่ย่าตะมัน ย่างอยู่เสกดำเลย แกรถนักเก้ากันไหนนู้น โอ้ <laughs> กวางตาย ตกใจหลังเบิ้ลนี่แหละอาจารย์โบ จับแกติงเบิ้ลเนี่ยแหละแกยีริบรอบ ได้ยกเลย ยกเลยอาจารย์ยกเลย แต่เดี๋ยวจมแล้ว อย่ากล้าไปเร่ง ไม่ลง ไม่ลงไม่ลง โอ้โห โอ้โหโอ้ ลงแต่มันไม่ลง ลงดำตา ดินโคลนนี่ไม่ลงเรือดินเหนียว